ข้างหน้าในอนาคต นะถ้าครอบครัว ไม่อบอุ่นป้าไทยบ้านก็คงไม่สบายใจนะแต่ที่
ใช่
นาลุงพลก็ยินดีต้อนรับป้าไทยบ้านเหมือนเดิมนะ
ค่ะ ใช่เรายินดีต้อนรับค่ะ
เพราะว่า ลูกลูกสาวทำงานหนักป้าไทยบ้านก็เป็นห่วง
อืม
นะเพราะว่าป้าไทยบ้านนะทำขนมขาย แล้วก็ส่งลูกเรียนจนจบจะมีครอบครัว
ค่ะ
นะก็เห็นแกบ่นอยู่สองวันนะค่อยก็ดูติดตามช่องแกอยู่ที่แรกไม่อยากจะติดตามหรอกแต่แกพูดอยู่ไม่ไม่หยุดไงก็เลยติดตามเข้าไปดู
อ๋อ
ว่าเมื่อไหร่แกจะไปสักทีนะ เออแซวจนกว่าแกจะมาแกมาหรือยัง
อา ขอขอ
นะ
ขอป้าไทยบ้านมาหน่อยเร็ว
ครับก็ขอบคุณนะครับ
เออป้าไทยบ้านไปไหนเนาะ
ผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับผู้ปกครองทุกท่านที่เดินทางเข้ามาที่นาลุงพลนะครับก็ อยากจะนำเรียนนะครับ ทุกๆท่านที่เดินทางเข้ามาที่ ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ถ้าผู้ปกครองจะเดินขึ้นไปบนอ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ทุกๆก้อนเมฆนะครับที่ท่านเห็นนะครับก็จะมีวัตถุมงคลทั้งหมดนะครับก็อย่านำพาลูกหลานนะครับขึ้นไปนั่งหรือไปเหยียบนะครับ เพราะจะทำให้ท่านที่ขึ้นไปเหยียบอาจจะไม่สบายก็ได้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้ก็ ต้องนำเรียนผู้ปกครองทุกท่านแบบนี้นะครับก็อยากจะให้ประชาสัมพันธ์แจ้งทุกคนนะครับเราก็จะทำป้ายติดไว้นะครับเพราะว่า ถ้าทุกท่านที่เข้ามานะครับในพื้นที่แล้วก็ติดตามชีวิตลุงพลป้าแตนจะรู้ว่า องค์ปู่ปาริจิตนะครับกว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสรีระสังขารองค์ปู่องค์พ่อปู่นะครับ มีเยอะมากนะครับเราก็อยากให้ทุกทุกทุกท่านนะครับที่เดินทางมา
สบายดีเนาะ
เคารพขอพรสักการะองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับด้วยความนอบน้อมนะครับแล้วก็สัมมาคารวะทุกอย่างนะครับ
เออ โอ๊ยเนาะพี่น้อง
ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับก็ฝากยูทูบเบอร์ทุกช่องด้วยนะครับก็แนะนำ
หมด แบตหมด หมดไฟ
เอฟ ซี ทุกท่านที่เดินทางเข้ามานะให้ให้พูดไปในลักษณะเดียวกันคือเราไม่อยากให้เขาไม่สบายนะครับอย่างยกตัวอย่างป้าฮันนี่เหมือนกัน ทำอะไรเสียงไม่แหบนะป้าฮันนี่ไปทำความสะอาดที่โพนค้อนะครับจอมปลวกตรงนั้นเสียงแหบไปหลายวัน ลุงก็ให้ป้าไทยบ้าน แต่งขันไปขอขมา นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรา ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะครับแต่เชื่อว่านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีอยู่ทุกที่นะครับโดยเฉพาะหลังจากที่เราบวงสรวงองค์พ่อปู่นะครับบวงสรวงเรียบร้อยแล้วไม่อยากให้ทุกคนนำอาหารสัตว์ไอ้เรียกอาหารที่เป็นอาหารนะ ที่เป็น ของคาว ทุกอย่างนะครับทุกอย่างไม่ใช่อาหารสัตว์พูดผิด นะครับเป็นพวกเนื้อสัตว์ทุกอย่างนะครับพยายามนะครับแนะนำ เอฟ ซี ทุกท่านที่เดินทางเข้ามานะครับเราให้เป็นพวกผลไม้ นะครับของมงคลเก้าอย่างที่สามารถนำเข้าไปบริเวณนั้นได้เราก็จะทำ พื้นที่ ลานองค์ปู่นะครับให้สวยงามยิ่งยิ่งขึ้นนะครับก็ขอความร่วมมือกับยูทูบเบอร์ทุกคนนะเวลาลุงทำงานก็ช่วยกันมาทำช่วยด้วยนะ เพราะว่าทุกคนอยู่ด้วยกันนะครับอย่างพี่น้อง อยากให้ทุกคนได้ รู้รักสามัคคีอย่างกี้โกก็ วันงานก็หลังเสียไปนะก็กลับไปรักษาแล้วก็กลับมาอีก นะ ก็ มันเป็นงานที่เราจะต้องทำร่วมกัน นะใครทำหน้าที่อะไรทำได้ก็เราทำ หลายๆคนช่วยกันนะไม่อยากให้แยกกันทำ เพราะว่าแต่ละจุดมันมันต้องทำอีกเยอะมาก ไม่รู้อีกสามปีจะเสร็จหรือเปล่า พี่นาที นะ สามปีน่าจะยังไม่เสร็จนะครับสามปีนี้จะสวยขึ้นกว่านี้นะครับนะ นี่แค่ปีแรกนะครับแค่ผ่านไปแค่หกเดือนหลังจากที่เราย้ายมาเดือนมิถุนายนนะครับ ก็เราเห็นความแตกต่างก็อยากให้ทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับเห็นไหมครับเวลามี เอฟ ซี มาแต่ละท่านนะครับเขามา ชมความงามแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับองค์พ่อปู่ปริจิตรนคราชนะครับก็อยากให้ทุกคน ช่วยกันเด้อสวทั้งหลาย เด็กหญิงดาด้า รางวัลเมื่อกี้น่ะ สร้างภาพเฉยๆเด้อใครที่ได้ไปก็เอาคืนมาหมดเด้อ นะเอาคืนมาหมดเลยเด้อที่สร้างภาพเฉยๆเด้อ เออ <laughs> โอ้หาไปกับผู้ใหญ่นิ่ม ไม่เชื่อว่าอายุขนาดนี้จะกล้าทำนะใครไปตัดผมให้แกก็ไม่รู้ค่อยมาในพื้นที่ก็ ไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าเอ๊ะแกใส่วิกมาหรือเปล่าจริงไม่ใช่วิกนะครับว่าจะดึงดูหน่อยนะ ว่าจะดึงดูอยู่ว่าไอ้ของแท้หรือเปล่า นะก็เดี๋ยวไป อ่ามอบเวทีให้กับไทยบ้านนอกนะไทยบ้านนอกก็จะมีผลงานเพลง สามบทเพลงดังจากไทยบ้านนอกเด้อนะ ก็มอบเวทีนี้ให้กับไทยบ้านนอกนอกนอกเด้อโอ้
ครับ
ย